และแล้วเราก็มาส่งเควสให้ เอ่อ จาโรนะครับ ที่ จากโก้เนี่ย ที่ให้เราไปทดลองกับ undead ดูที่ว่าเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไร
J'zargo is pleased, and more than a little jealous to greet the new Archmage.
อันนี้ฉันได้ลองแล้ว ไอ้สกอร์คุณที่แบบว่า ใช้แล้ว เอ่อ undead มาใกล้ๆมันระเบิดตู้มอ่ะ ดีมากเลยได้ผลดีมาก
And
อ่ะ
were they magnificent?
แล้วมันดึงดูดดีไหม บอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดได้ว่า เออคุณพยายามฆ่าฉัน มันไม่ไปไม่ดี เวอร์เดย์ซัพพอร์ตทูเอ้ย ไม่ใช่ พวกมันควรจะระเบิด เพราะว่ามันระเบิด อ่า โอเค
Uh, no,
อ่า ไม่มันไม่
uh, that was not supposed to happen.
ได้ ไม่ควรจะระเบิดนะ
But J'zargo is pleased to see that you are here and not in pieces.
อ้าว แต่เจ้า นี่เห็นว่าแบบคุณอยู่ ที่นั่น แล้วก็ ดีใจที่ ไม่กระเด็นไปชิ้นๆ
You are a good friend to have done this.
คุณเป็น เพื่อนที่ดี
J'zargo will not forget it.
มาก จาโรจะไม่ลืม
Until next time.
เอ้า แล้วมึงไม่ให้รางวัลอะไรกูเลยเหรอ เอ้า ดีงามพระรามแปดมาก จบแค่นั้น